ความเป็นมงคลนั้น เราทุกคน ล้วนอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตทั้งสิ้น ทั้งนี้เพราะคำว่า มงคลนั้นหมายถึง เหตุแห่งความสุข และความเจริญก้าวหน้า ในการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสแสดงมงคล สามสิบแปด ประการ ไว้ให้พุทธศาสนิกชน ที่พึงปฏิบัติ จากบทมงคลสูตรที่พระองค์ตรัสตอบปัญหาเทวดาที่ถามว่า คุณธรรมอันใด ที่ทำให้ชีวิตประสบความเจริญ โดยพระพุทธเจ้า ตรัสตอบว่า คุณธรรมนั้นคือมงคลชีวิต ซึ่งมี สามสิบแปด ประการ มงคลที่หนึ่ง การไม่คบคนพาล คนพาลหมายถึง คนที่มีปกติคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว การไม่คบคนพาล จัดว่าเป็นอุดมมงคลแห่งชีวิต เพราะเป็นการหลีกเลี่ยงห่างจากความชั่ว ความเสื่อม ความวิบัติ อันเกิดจากการสมาคมสนิทสนมกับคนพาล พระพุทธองค์ตรัสถึงหลักการ การคบคนเอาไว้ว่า คบคนเช่นใด ย่อมเป็นคนเช่นนั้น บุคคลคบคนเลว ย่อมเลวลง คบคนเสมอกัน ย่อมไม่เสื่อม คบคนประเสริฐ ย่อมมีฐานะดี ขึ้นโดยพลัน เพราะฉะนั้นจึงควร คบผู้มีคุณเหนือกว่าตน มงคลบทที่สอง การคบบัณฑิต บัณฑิตหมายถึง ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา คุณลักษณะของบัณฑิต คือ มีปกติคิดดี พูดดี ทำดี การคบบัณฑิตจัดว่าเป็นอุดมมงคลแห่งชีวิต เพราะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขความเจริญ ความรุ่งโรจน์ โชตินาการ เป็นโอกาสทองของการได้สนิทสนมอเสวนากับนักปราชญ์ผู้ทรงศีล ทรงธรรม ทรงปัญญา การคบบัณฑิตเหมือนอยู่ท่ามกลาง หมู่ญาติที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี ส่วนการคบส่วนการคบคนพาลเหมือนตกอยู่ท่ามกลาง วงล้อมของศัตรูที่คอยแต่จะหาช่องทาง สร้างความวินาศ พระพุทธองค์ตรัสถึงหลักในการเลือกคบคน ที่ควรคบเอาไว้ว่า ไม่ควรคบมิตรชั่ว ไม่ควรเกลือกลั้วคนเลวทราม พึงพยายามคบมิตรที่ดี พึงคบคนที่เป็นยอดคน มงคลบทที่สาม บูชาคนที่ควรบูชา การบูชาหมายถึงการยกย่อง นับถือเชิดชู ดูเอาเป็นแบบอย่าง สิ่งที่ควรบูชา มีทั้งที่เป็นวัตถุ และทั้งที่เป็นบุคคล สาระสำคัญของการบูชา คือการเรียนรู้ถึงคุณค่า แท้ของปูชนียวัตถุ และปูชนียบุคคล ที่ตนเคารพนับถือ เชิดชูบูชา เพื่อน้อมนำพัฒนาตนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สอดคล้องกับที่พุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า บูชาเราตถาคต ด้วยการบูชาอย่างยอดเยี่ยม มงคลบทที่สี่ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม คำว่า สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หมายถึง สภาพแวดล้อมที่เป็นผลดีต่อความเจริญก้าวหน้า ตนปรารถนาความเจริญก้าวหน้าในทางใด หากได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูลต่อความเจริญก้าวหน้า ในทางนั้นก็ย่อมจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เช่น เด็กที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ หากได้เรียนกับเจ้าของภาษาก็จะเก่งได้อย่างรวดเร็ว และใช้ได้ และใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนทำงานเก่ง ไปอยู่ในที่ที่มีคนเห็นคุณค่าก็จะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่หากไปอยู่ที่ผิด ไปทำดีผิดคน ผลก็จะกลายเป็นตรงกันข้าม มงคลบทที่ห้า ความเป็นผู้ได้เคยทำบุญไว้ก่อน บุญ หากมองในแง่เหตุ ก็หมายถึงกุศลกรรมหรือความดี หากในแง่ผลก็คือความสุข คนที่เคยสั่งสมความดีเป็นทุนเดิมเอาไว้ แต่ชาติปางก่อน ย่อมจะมีความเจริญก้าวหน้า ผิดแผกแตกต่างจากคนทั่วไปเป็นพิเศษ เป็นต้นว่า พระสารีบุตรอัครสาวก เป็นผู้มีปัญญา มากเป็นพิเศษ เพราะได้เคยสั่งสมเอาไว้ในชาติที่แล้ว นางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สิน เข้าขั้นเศรษฐีแห่งสมัยพุทธกาล เพราะสมัยก่อน นางเคยทำบุญเอาไว้ด้วยดวงใจอันปราศจากความตระหนี่ ขี้เหนียว คนที่เคยทำบุญเอาไว้ในชาติปางก่อน จึงนับเป็นผู้ที่มีต้นทุนแห่งบุญกุศล มากกว่าคนทั่วไป จะทำอะไร จากยากก็เป็นง่าย ดุจพลิกฝ่ามือ ในชีวิตจริง ก็มีตัวอย่างอยู่มากมายที่แสดงให้เห็นว่า บางคน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จสมหวังได้ดังใจไปเสียทุกอย่าง ในขณะที่บางคน เพียรไขว่คว้าอย่างไรก็ไม่เคยได้เฉียดใกล้สิ่งที่ปรารถนาไว้เลย ที่เป็นเช่นนี้เพราะอานุภาพแห่งบุญกุศลที่แตกต่างกันนั่นเอง มงคลบทที่หก การตั้งตน ไว้ชอบ คำว่าตน ในที่นี้หมายถึงจิต ตั้งตนไว้ชอบก็หมายความว่า ตั้งจิตไว้ชอบ ชีวิตของคนเราก็คือ เงาของจิต หมายความว่า จิตเราคิดอย่างไร เราก็จะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น เหมือนกับ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า สิ่ง ต่างๆที่เราได้ประสบอยู่ในชีวิตประจำวัน ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งรุ่งโรจน์ ทั้งร่วงโรย กล่าวอย่าง สั้นที่สุดล้วนแล้วแต่เป็นผลลัพธ์ที่สืบเนื่องจากจิตทั้งสิ้น มงคลบทที่แปด ความเป็นผู้มีศิลปะ คำว่าศิลปะหมายถึง ความเชี่ยวชาญ หรือการมีทักษะในเชิงช่าง ไม่ว่าจะช่างคิด ช่างพูด ช่างเขียน ช่างปั้น ช่างปูน ช่างไม้ ช่างต่างๆ หากความเป็น พหูสูตร ท่านหมายถึงศาสตร์ ความเป็นผู้มีศิลปะ ก็น่าจะหมายถึงศิลป์ ก็คือศิลปินหรือศิลปะ ศิลปาธร ที่ต้องถึงพร้อมด้วยศาสตร์และศิลป์ คนที่มีศิลปะในเรื่องการใดๆ ก็ย่อมลึกซึ้ง ที่สุด ย่อมจะประสบความสำเร็จ มงคลบทที่เก้า ความเป็นผู้มีวินัยดี วินัยหมายถึงระเบียบแบบแผนอันพึงประพฤติปฏิบัติ เพื่อฝึกหัดขัดเกลา ให้มีประพฤติ กรรม ทางกายวาจาและใจที่น่าเชื่อถือ ไม่ก่อทุกโทษภัย แก่ผู้ใดผู้อื่นไม่ว่าตนหรือแก่คนอื่น วินัยมีอยู่สองประเภท หนึ่งคือวินัยสำหรับบรรพชิต สองคือวินัยสำหรับคฤหัสถ์ สำหรับวินัยสำหรับบรรพชิตท่านหมายถึง แนวทางในการฝึกหัดปฏิบัติตนสี่ประการ อันได้แก่ หนึ่ง สำรวมในปาฏิโมกข์ คือไม่ละเมิดศีลทุกข้อ สอง สำรวมอินทรีย์หก คือรู้จักใช้ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อย่างมีสติ สาม สำรวมในการหาเลี้ยงชีพ สี่ สำรวมในการบริโภคปัจจัยสี่ วินัยสำหรับคฤหัสถ์ท่านหมายถึงกุศลกรรมบท ทางแห่งความดีสิบประการกล่าวคือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง เว้นจากขโมย สาม เว้นจากประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ ห้า เว้นจากการพูดส่อเสียด หก เว้นจากการพูดคำหยาบ เจ็ด เว้นจากพูดเพ้อเจ้อ แปด ความไม่ละโมบโลภมาก เก้า ความไม่พยาบาท สิบ ความเห็นชอบนั่นเอง ครับ สำหรับวันนี้ก็ มาพูด เรื่อง มงคลชีวิตคืออยู่ในมงคลสามสิบแปดประการ ซึ่งเป็นมงคลชีวิต ที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสไว้ สำหรับวันนี้ ก็ ยาวนานมาพอสมควร สำหรับ วันหน้า ก็จะพูดบทต่อไปครับ หากถูกใจช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องของเรา เพื่อได้ มา อ่านมาเล่าเรื่อง ภาษาธรรมแต่ละวัน เป็นช่วงๆ ของ พระพุทธศาสนาเราบ้าง ครับ หากผิดพลาดประการใด ก็เช่นเดิมครับขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรา ขอให้ทุกท่าน มีโชคดีตลอดชีวิต สำหรับวันนี้มาพูดเรื่องมงคลชีวิต ให้แก่ทุกท่านพอเป็นสังเขป สำหรับเราชาวพุทธที่อยู่ในศาสนาพุทธ พอได้ฟังบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน มีชีวิตมีมงคลที่ดี ขอบคุณ สวัสดี